เฟกซี
เห็นไหมมึงเห็นไหมกูไหม
ข้ามเหรอ
ตายตาย แต่งตัวไฮไลท์แต่ไว้ดาวเแบบนี้ก็ไม่เอา เฮ้ยผู้ชายทำไมวะ
ยัดตีนที่ไปเลย
ให้ผู้หญิงแบกอะเนี่ยโอ้ไม่ไหวเลย
ออม ออม
เอ้าตาตาย
แมทมึงเฮีย แมทมึงเฮีย แมทมึงอ่ะ
แม่กูขึ้นดินเลย เดี๋ยวกูเมืองล้างรอถ้าพวกมึงเล่นจบแล้วบอก
ข่าวขาดเหรอ
เบียด
ว่า
เบียด
อะไร
แนมดู
มันโตตายจริง
<laughs>
ไม่ใช่เราโตตายอยากมา
อะไรก็ได้อะ
มึงซ้ำดิ
เอาดิ
ซ้ำดิ
มึงเล่นหมดไอ้ CVC ดิ
แรง
แรง CVC
ว่างระเบิด แรงว่างระเบิด
มึงซ้ำดิ
บอกหามงเลยกูก็คิดว่ามึงเล่น Free Fire ได้แม่งเล่น Call of Duty
ตัว ไปยิงมัน มึง ตัว
ฝั่งนู้นก็ไม่ตึงอะไรนะ
อะไรวะแต่งตัวยังแต่งตัวไฮไลท์ ไอ้ยมีตัวนึงเข้าบ้านมีตัวนึงเข้าบ้านเพชร
เอ อ
ลงรถมีตัวนึงนะ
กูนอนน้ำเชี่ยงมาดิมันก็เพื่อนกูนอนชิบหาย
โคโนะ
เฮ้ยแม่ง
กูยิงให้อยู่ เอาใครหลัง
เราจะมาดูคนไก่เล่นเกมมานะทุกคน
ขึ้นไหมนี่เรื่องฟาร์มว่ะ
นี่คือหน้าคนไก่
โอ้ตานี่เรื่องขึ้นไหม ไว้ห้องป่ามันโอ้สัตว์มาเห็นไหม
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ไก่โพดใช่เลยไม่ใช่หรอ
ไส้หนามไง
ใส่เลย
อืม
แล้วอยู่บนไว้ บอกแล้วให้ดักให้ดักใครเลยพ่อ
มุมนี้เพิ่มความเร็วเลย
ข้างล่างมันพันใหญ่ข้างล่างอ่ะตา
เป็นแมงขนาดนี้
สามโตตาอ๋อ
เบสผมเบส เบส เบส ตัวเกียวกู2 บาท รอเรียนภาษาอังกฤษนะทุกคนนะคาบต่อไปนี่ก็ ตอนนี้ก็ปาไปบ่าย 2แล้วนะ จะไม่มีอะไรแล้วก็ขอจบคลิปไปอีกเพียงเท่านี้กันก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เอาล่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม See you again ข้ามุยจ้า